ฝากกดถูกใจและกดติดตามให้พี่ส้มโอด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะ นี่แตงโมเดี๋ยวพี่โอจะทำการบ้านนะ แตงโมก็วาดรูปไป แตงโมวาดรูปอะไรหรอ
อยากทำการบ้าน
การบ้านดีกว่า เพราะการบ้านเยอะมาก อุ๊ย ข้อนี้ตอบอะไรนะ อ๋อ ตอบแบบนี้ อุ๊ย ไม่ใช่นี่นาเขียนผิด หายังลบก่อน อ๋อ ยังลบอยู่ในกระเป๋า ยังลบอยู่ไหนนะ เอ้า ใครเอารีโมทมาไว้ในกระเป๋าเราเนี่ย เอ๊ะ นี่รีโมทอะไร ใครเอามาใส่ไว้ในกระเป๋าเรา หรือว่าจะเป็นรีโมทหยุดเวลาที่เราดูมาในนิทาน เอาไปลองแกล้งพ่อดูดีกว่า เฮ้ยพ่อมาแล้วนี่นะแอบก่อนแอบก่อน หยุด เฮ้ยรีโมทวิเศษจริงๆด้วย
Okay.
เฮ้ยมันใช้งานได้จริงๆด้วยไหนลองกดปุ่มเริ่มสิ เริ่ม เย้ นี่มันเป็นรีโมทวิเศษ ทำการบ้านเสร็จแล้วไปนอนเล่นโทรศัพท์ดีกว่า
ส้มโอทำการบ้านเสร็จแล้วอ่ะเก็บของยังลูก
เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะแม่
โอเค เดี๋ยวแม่จะออกไปดูแล้วนะ
แม่กำลังเดินไป ฮะ แย่แล้วเรายังไม่ได้เก็บของเลย ไม่เป็นไรเรามีรีโมทวิเศษ
เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนสิ
สโมต้องใช้รีโมทวิเศษเพื่อหยุดแม่ก่อน หยุด สโมต้องรีบไปเก็บของก่อน สโมต้องรีบไปเก็บของก่อน เรียบร้อย ส้มโอก็จะไปกดเริ่มให้แม่ก่อน เริ่ม
เรียบร้อยจริงๆด้วย เยี่ยมลูกเยี่ยมดีมากเลยทำการบ้านเสร็จแล้วก็ต้องเก็บให้เป็นระเบียบนะคะ
ค่ะ ดีนะที่มีรีโมทวิเศษช่วย แตงโมเราเอารีโมทไปแกล้งพ่อดีกว่า แตงโมกินเลย แกล้งพ่อดีกว่า เอาพริกให้พ่อกิน เริ่ม
หิวน้ำไปแกล้งเนี่ย น้ำอยู่ไหนเนี่ย เด็กที่ไหนแกล้งพ่อวันเนี้ย
แกล้งแม่ดีกว่า หยุด โอ้ตุ๊กตามานี่เร็วเร็วเร็ว เริ่ม
อ้าว อะไรอ่ะ ตุ๊กตาหายไปไหนอ่ะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
รีโมทหยุดเวลานี้มันสนุกจริงๆนะ แกล้งพ่อแม่ก็สนุก
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อย่างเงี้ยต้องเอาคืนซะและไอเด็กพวกนี้นี่
ยางยิงเบาปากกระเป๋ายิงชุบ ตัดกระดาษเลย
ได้รีโมทมาแล้ว เดี๋ยวแม่จะเอาคืนคอยดูนะ
ยางยิงเบาปากกระเป๋า
หยุด โดนแน่ๆไอเด็กสองคนนี้ มันต้องเจอ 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 นี่แกล้งพ่อกับแม่ดีนะ เนี่ยไอตัวเล็กนี่ตัวดีเลย ตัวเล็กนี่ตัวดี ตัวดีต้องโดนเยอะๆสนุกแม่เลยนะงานนี้ เป็นไงล่ะ ชอบแกล้งดีนะ มาชมผลงานกันเลย เริ่ม
หน้าแตงโม
เป็นไง นี่แม่ยึดมาแล้ว อันนี้คืออะไร
รีโมท
รีโมททำอะไรอะ
แม่แต่มันเป็นรีโมทหยุดเวลา หนูเจอมันโดยบังเอิญ หนูแค่เอามาแกล้งแม่หยอกแม่เล่นเฉยๆค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ ไม่เข้าใจแล้ว
หนูขอโทษค่ะ
เอาไม่เป็นไรค่ะ ไม่ให้อภัยนะ ไม่ให้อภัย
น้องก็อย่าไปแกล้งใครนะคะ มันไม่ดี อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้พี่ส้มโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย